ไปกันที่สวนสัตว์โคราชนะคะ สุดคึกคักทีเดียวค่ะ เปิดให้เด็กเข้าฟรีนักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวในช่วงวันหยุดเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ ที่สวนสัตว์นครราชสีมาตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ก็เต็มไปด้วยรถที่จอดเรียงรายกันนะคะ โดยรถทั้งหมดเป็นรถของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด ซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่อาศัยช่วงวันหยุดยาวในการออกมาเที่ยวและพักผ่อนโดยในช่วงวันหยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ปีนี้นะคะ ทางสวนสัตว์นครราชสีมาก็ได้เปิดให้เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร สามารถที่จะเข้าฟรี นอกจากนี้ก็ยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เอาใจนักท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ ได้แก่การวาดภาพระบายสีสัตว์ป่า การจัดนิทรรศการห้องสมุดมีชีวิต เรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่าสำหรับกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการให้อาหารฮิปโปแคระ การให้อาหารยีราฟแบบใกล้ชิดค่ะ การแสดงสัตว์ในโซนนักล่าอย่างเช่น เสือดาว เสือโคร่ง เสือจากัว ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมความสนุกสนาน ความรู้ และก็สร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมเป็นอย่างมากค่ะ